ครับสวัสดีครับวันนี้ หลังจากที่เขาไปยกสะดุ้งมาเราบ่ได้นะครับผมเดี๋ยวพามาหากล้วยไม้ต่อนะครับ เที่ยวกล้วยไม้ไปปลูกอยู่บ้านครับอันนี้ก็เป็นโคกนะครับเป็นโคกหลังหมู่บ้านนี่นะครับก็ถือว่าใหญ่อยู่นะครับโคกใหญ่หลายร้อยไร่อยู่นะครับ ว่าสิเอาหากล้วยไม้ไปปลูกอยู่บ้านนะครับผมเป็นกล้วยไม้ป่านะครับ มาชมป่ากันเลยครับผม นี่ครับ บรรยากาศครับนี่ครับอันนี้เป็นทางนะครับเป็นถนนอันนี้ผมมาจอดรถไว้ตรงนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับมันมีคนขี่รถขี่อย่างมาเรื่อยๆครับ ขี่รถผ่านได้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราย่างหากล้วยไม้ต่อนะครับ เพราะว่าไปยกสะดุ้งมาเมื่อกี้บ่ได้นะครับ หากล้วยไม้นะครับซึ่งกล้วยไม้อยู่แถวนี้ก็สิหลายอยู่นะครับเมื่อนั้นผมมาผมก็ได้ ไปหลายต้นอยู่นะครับนี่ครับบรรยากาศครับผม อาจจะมีเห็ดพร้อมนะครับมีเห็ดพร้อม นี่ครับอันนี้มีเห็ดมันปูครับผมมาเบิ่งเห็ดมันปูครับ นี่ครับ เห็ดมันปูดอกใหญ่ๆเลยนะครับ นี่ครับ มันปูครับเห็ดมันปู นี่ครับผม อันนี้เป็นมูเลยนะครับมูหน่อยๆอาจจะมีได้ดอกน้อยๆนะครับ เดี๋ยวเราไปหา กล้วยไม้ครับ ผมพายางหานะครับผม กล้วยไม้บ่อึดนะครับ อันนี้บอกเลยครับว่าบ่อึดอีหลี ว่าผมมาเมื่อนั้นก็เห็นหลายอยู่นะครับ แล้วก็หาบ่ยากนะครับหาง่ายๆนะครับ เราอาจจะหาเห็ดไปน้ำพร้อมนะครับ ถือโอกาสหาเห็ดไปน้ำพร้อม ไปครับ โอ้เจอเห็ดแล้วครับ อันนี้เป็นเห็ดเอียงครับนี่โอ้อันนี้อาจจะเป็นเห็ดกินบ่ได้นะครับ นี่ครับ เป็นเห็ดบ่เป็นเห็ดกินบ่ได้นะครับ เห็ดกินบ่ได้ ช่วงนี้โคกมันแห้งแล้วนะครับฝนบ่มา เห็ดก็เลยสิบ่ค่อยออกบ่ค่อยใหญ่ปานใดนะครับ ถ้ามันมีฝนมีหยังเห็ดก็สิมีนะครับ เพราะว่าโคกมัน ช่วงนี้มันแห้งแล้วนะครับเริ่มแห้งแน่แล้ว ครับผม โอเคครับเดี๋ยวเจอ กล้วยไม้ เดี๋ยวเราสิ ให้เบิ่งต่อไปนะครับผม มาครับย่างมาเจอเห็ดมันปูดอกโอเคครับผม นี่ครับหลังจากที่คนบ่ค่อยมาหาเห็ด โดนแล้วนะครับเพราะว่าฝนมันบ่ค่อยตกคนก็เลยบ่ค่อยคิดว่าเห็ดบ่มีนะครับนี่ครับ เห็ดมันปูครับผมโอ้ดอกบางใหญ่ครับ นี่ครับ โอ้ใหญ่มากครับเพิ่งเคยเห็นดอกใหญ่ปานนี้นะครับ นี่ครับ ผมยางมาเห็นเลยนะครับ โอเคครับ โอเคครับย่างมา จากน้อยนึงมั่งนึงนี่ประมาณ20 เมตรนะครับ เขาก็เห็นดอกกล้วยไม้แล้วต้นกล้วยไม้แล้วนะครับเนี่ยครับ กล้วยไม้เขาที่มักอยู่แบบใต้ห่มเลยนะครับมองไหนที่แบบชุ่มชื้นมันใต้ห่มเขาก็สิไป อาศัยอยู่น้ำครับนี่ครับ พี่น้องเห็นไหมครับเดี๋ยวนะครับ ตรงนี้ สะท้อนแสงนี่ครับ นี่ครับผม นี่ครับ เห็นไหมครับผมนี่ นะครับ <laughs> อาจสิมืดได้จากน้อยนะครับเห็นหากเขาอยู่ไหมครับ นี่ครับ นี่ครับ เพราะว่ามันสะท้อนแสงนะครับนี่ครับ เขาเกาะอยู่นี่นะครับผมชัดๆเลยครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราสิ ลองแกะลองมึงนะครับว่า มันสิออกบอนะครับเนี่ย หากสิหักนะครับ อุ้ย อันนี้ติดฝั่งต้นแล้วนะครับจริงจริงต้นแบบที่เขาบ่ค่อยสิเอานะครับเขาสิไปเอาที่ต้นแบบ ต้นที่มัน อยู่งาแห้งมันหักออกมาแล้วนะครับสามารถหักได้นะครับ คันต้นเป็นจังซี่เขาเอาไปมันก็อาจสิ บ่ค่อยรอดนะครับ เพราะว่าหากมันเขาบ่ได้สมบูรณ์ครับเนี่ยครับคันเขาแกะออกไปตรงนี้เขาก็สิได้หากหน่อยๆนะครับ ได้บ่หลายนะครับเนี่ยครับมันเพราะว่ามันติดกับต้นไม้เบิดแล้วนะครับหากมันครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปเบิ่งหาต้นแห้งๆนะครับ เพราะว่าเขาสิได้หักไปเป็นต้นน้ำนะครับ นี่ครับผมย่างมาก็เจอกันแล้วครับ ย่างมาบ่ไกลนะครับ อันนี้เขาก็ฝังอยู่น้ำต้นเป็นๆเลยนะครับเนี่ย ฝังอยู่น้ำต้นแบบเป็นๆมันแกะออกยากนะครับมันเป็นแบบ หากติดเลยครับเขาดึงไปนี่เขาชื่อได้หากมันบ่หลายนะครับมันอาจที่ตายได้นะครับ เดี๋ยวหาต้นแห้งๆนะครับ โอเคครับย่างมาเจอแล้วครับนี่ครับต้นนี้อาจที่ดึงได้อยู่นะครับเพราะว่าหากมันออกมาหลายครับเนี่ย เห็นไหมครับผมหากอะคือเนี่ยครับมันบ่ฝังลึกปานใดนะครับอันนี้เขาสามารถดึงออกได้ครับ นี่ครับค่อยๆแกะออกไปนะครับ โอเคครับ ขาดแน่ก็ว่าเป็นอย่างนะครับเดี๋ยวเขามีวิธีการที่จะให้มันเกิดหากใหม่อีกนะครับ บ่ตายง่ายนะครับค่อยๆแกะออกไปนะครับอู้หากยาวครับ นี่ครับอุ้ยหากยาวครับ นี่ครับได้แล้วครับ หากยาวครับนี่ครับ นี่ครับ ค่อยแกะนะครับ นี่ครับ อาจจะขาดเนี่ยก็บ่เป็นอย่างนะครับ เดี๋ยวมีวิธี ที่จะเพาะพันธุ์ให้ไปปลูกอยู่บ้านได้นะครับ นี่มาต้นนึงครับผม นี่ครับ นี่ครับกล้วยไม้ โอเคครับ หากล้วยไม้ต่อนะครับ <laughs> เมื่อกี้คลิปหลุดครับเนี่ยไม่เจออีกแล้วครับ นี่ครับ ต้นนี้เป็นต้นน้อยนะครับ ต้นน้อยอยู่งาแห้งพอดีนะครับนี่ครับสองต้นนะครับ เนี่ยครับ ใน2ต้นนะครับ เราเก็บ โอเคครับ เนี่ย ในกล้วยไม้ครับผม มันก็สิฝังลึกแล้วนะครับเพราะว่าผมเอาว่าลายนะครับเดี๋ยวเขาอาจจะเอาแค่นี้แค่ต้นนี้แล้วก็พอนะครับ ต้นนี้น่าจะได้อยู่นะครับ หนักเลยนะครับ นะครับ ได้แบบนี้ถือว่าดีครับ นี่งาแห้งครับโอเคครับงาแห้งถือว่าดี ครับ นี่บ่แห้งนะครับ โอเคครับ นี่ครับได้มา อีก2ต้นครับพอแล้วนะครับซ้ำนี้ก็พอแล้ว ครับผม พอแล้วนะครับนี่ครับได้ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมจะไปทดลองปลูกนะครับว่าสิปลูกด้วยวิธีใดนะครับมันสิขึ้นดีนะครับ เดี๋ยวไปชมคลิปตอนต่อไปได้นะครับเดี๋ยวคลิปนี้ขอจบแค่เพียงเท่านี้นะครับผม ครับก็พอฝากติดตามไว้น้ำเนี่ยครับผมครับสวัสดีครับ